สวัสดีครับทุกคนพบกับช่อง Chalee Rider นะฮะ ก็ EP นี้จะเป็น EP ที่ต่อจาก EP นู้นนะครับ ก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ที่ผมไม่ได้อัปเดตคลิปมาเป็นระยะเวลานานแล้วเนื่องจากช่วงนี้ก็ยุ่งหลายเรื่องฮะเรื่องรถเรื่องร้านเรื่องอะไรเงี้ยครับแต่ตอนเนี้ยวันเนี้ยครับก็มีเวลาแล้วแล้วก็งานสีคันนี้เสร็จ1คันนะฮะก็ผมก็จะมาอัปเดตแล้วก็ให้ดู detail ในการที่เราประกอบขึ้นมาเนี่ยมีของอัปเดตที่แบบว่า พวกรายละเอียดอะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็นงานสีที่อัปเดตขึ้นมา ก็พยายามที่จะทำให้ดีกว่าเดิมไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะก็ขอบคุณทุกคิวนะครับแล้วก็ทุกคนที่รอคิวแบบ การรอคอยของเราก็เดือนหนึ่งนะเราก็พยายามจะทำให้ได้คันหนึ่งแต่ตอนนี้มีปัญหาเกี่ยวกับงานเก่าๆด้วยอะไรเงี้ยที่ผมล่าช้านะก็คือ เราต้องมาแก้แล้วก็นับหนึ่งใหม่หมดเลยก็จะเป็นลงไปใน EP หน้าแล้วกันว่าปัญหาที่เราเจอระหว่างทางเนี่ยมันคืออะไรแต่วันเนี้ย ผมจะอัปเดตให้ดูกับคันนี้ก่อนว่า มี detail อะไรเพิ่มขึ้นมาใหม่แล้วก็รายละเอียดงานสีของเราเป็นแบบไหนบ้างอะไรเงี้ยขั้นตอนเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยวิธีลายเส้นแล้วก็เป็นสีรองพื้นแล้วก็เป็นตัวอะไหล่ที่เรา นำเข้ามาบางตัวนะที่จะประกอบรถเดิมอะไรเงี้ยครับ ก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ห่างหายไปแล้วก็ไม่ได้อัปเดตอะไรเลยนะครับมีแต่ DM เข้ามาอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามแล้วก็ DM เข้ามานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ารายละเอียด ที่งานสีของเราเนี่ยที่อัปเดตขึ้นมากับอุปกรณ์กับของที่เราทำขึ้นมานะฮะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับมาดูกันเลยดีกว่า อันนี้เราก็มาต่อจากเรื่องงานสีนะฮะที่เรา ปะผุแล้วแล้วก็พ่นสีแล้วแล้วก็มาเรื่องอะไหล่คันนี้คือจะเป็นสไตล์แบบเดิม คือผม กับน้องเจ้าของรถเนี่ยก็จะ create กันขึ้นมาว่าอยากทำแบบเดิมแล้วก็ไม่ได้สายผมอะคือไม่ได้ไปตามของแท้นะฮะก็จะตามของที่มันเป็นแบบของงาน FA งานอิตาลีนี่นะฮะที่เป็นของใหม่แล้วก็ เน้นใช้งานไปเลยก็มาดู รถผ่าเครื่องด้วยนะฮะก็ ลูกยางแท่นเครื่องเนี่ยเราก็วิจัยมาแล้วว่า BGM เนาะน่าจะจบที่สุดนะฮะแล้วก็ก๊อกน้ำมันเนี่ยก็ซิปก็ใช้ได้ฮะแล้วก็ตัวนี้ก็ BGM นี่ก็ดีเลยถ้าลูกยางแท่นเครื่องดีแล้วก็ก๊อกน้ำมันดีเนี่ยมันก็จะ สบายใจได้เยอะคันสตาร์ทก็เป็นคันสตาร์ท64อลูมิเนียมนะฮะ ปลอกมือเป็น FA เหมือนเดิมฮะแล้วก็เป็นพวกยางหม้อกรอง ยางรองท้าย P นะฮะแล้วก็เป็นพวกสระ อีรางพื้นอะไรเงี้ยก็เป็นของใหม่หมดเลยแล้วก็ตัวนี้ก็นี่เป็นของอิตาลีเลยตัวนี้ก็เป็นฝากระโปรงแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัว งานทำขึ้นมาใหม่เหมือนกันนะฮะเป็น ฝาครอบใบพัด S แต่ตัวนี้อิตาลีฮะก็งานดีนิดนึงนะตัวนี้ ค่อนข้างจบเลยเนี่ยสวยเลยเป็นก้างปลาแต่เป็นงานใหม่นะฮะ ลูกหนึ่งก็ 2,000 กว่าบาทเหมือนกันแต่ จบเลยอ่ะรถมันจะสวยขึ้นเยอะเลยฮะ นี่ฝาครอบโช้ค FA ฮะ แล้วก็รายละเอียดพวก จุกจิกทั้งคันนะมันก็จะ รวมๆกันแล้วเนี่ยราคามันก็จะสูงเลย มันอยู่ที่เราเลือกใช้ของละฮะเนี่ยอย่างพวกกุญแจเก๊ะอะไรเงี้ยฮะกุญแจ แบบเนี้ยเราก็ใช้แบบว่า อิตาลีไปเลยนะกุญแจล็อกคอแล้วก็พวกสายเกียร์สายคลัตช์อะไรเงี้ยสายเบรกเนี่ยเราต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งคันอยู่แล้ว แล้วก็มาขาตั้งก็จะเป็น FA แล้วที่ผมเลือกใช้ยางมิชลิน S83 นะก็จะมีล้ออะไหล่1ตัวแล้วก็ยางหน้าหลังอีก หน้าหลังอีก1ตัวคอยเดเซอร์อะไรพวกนี้ก็จะเป็นของไต้หวันเนี่ยเราก็เปลี่ยนใหม่หมดไปเลย คอยเดเซอร์ คอยจาน แล้วก็มาดู มือเบรกมือคลัตช์ก็ของแท้เนี่ยเขาจะมีร่องตรงนี้นิดนึงฮะ แต่ตัวเนี้ยมันไม่ได้มีร่องแต่การใช้งาน หรือว่าการขับขี่นะ smooth มากฮะตัวเนี้ย smooth มาก เราก็จะมาเพจ ด้านนี้ก็จะเป็นเพจด้านหลังของ Sprint S นะฮะก็เป็น FA แล้วก็มาเพจหน้า S Sprint S นะฮะก็จะมาเป็น FA พวกเนี้ยเราก็ mark รูตำแหน่งอะไรไว้ก่อนฮะก่อนที่เรา จะขึ้น งานสีเราทำไว้ตั้งแต่ช่วงปะผุจัดส่งละเนี่ยช่วงพวกนี้ก็เหมือนกัน นี่ก็เป็น ตัวมะโกนหน้า FA แล้วตัวนี้ฮะ กรอบไฟหน้าเนี่ย ผมก็จะเลือกใช้ตัวนี้ซึ่งเป็นงานเวียดนามนะก็เป็นทองเหลืองเหมือนกันก็โอเคเลยแล้วแต่เราต้องซื้อไฟฮะ ต้องซื้อไฟ หน้าที่มันเป็นเลนกระจกอีกตัวหนึ่งแล้วก็จะได้เอากรอบมันถอดออกนะ ขาเบรกตัวนี้ก็เป็น FA นี่ก็เป็นอิตาลีเลย สวิตช์แผ่นตัว สวิตช์ไฟนะฮะตัวนี้ใช้ดีเลยผมบอกได้เลย เนี่ยน็อตเขาให้เป็นแบบว่า หัวแบนมาเลยนะ นี่ อิตาลีเหมือนกันนะฮะก็เป็น เน้นโดยรวมๆแล้วฮะชุดสายไฟเปลี่ยนใหม่ โดยรวมๆแล้วอ่ะก็จะเน้นให้รถนะฮะมันใช้งานได้จริงแล้วก็ วิ่ง ได้จริงใช้งานได้จริงนะคันนี้ผ่าเครื่อง ฟิตใหม่หมดเลยนะเดี๋ยวรอดูตอนเสร็จนะอะไรคร่าวๆที่ ผมบอกมาเนี่ยคร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้สำหรับรถที่ ประกอบใหม่แล้วก็เจ้าของรถรู้สึกว่าเฮ้ยมีงบประมาณที่จะทำให้มันจบไปเลยทะเบียนเลขเดิมตัว P ตอนนี้ราคามันก็สูงแล้วเราลงทุนเนี่ยอย่างกองนี้นะผมบอกได้เลยก็30 อัพนะฮะราคานะ แต่อยู่ที่เราเลือกของ แนะนำบังโคลนหน้า S หน่อย ตัวเนี้ย จะเป็นงานทำใหม่เหมือนกันฮะจะเป็นงานทำใหม่เหมือนกันแต่นำเข้ามาจากอิตาลีนะฮะ ราคาก็อยู่ที่ 2,000 กว่าบาทแต่ เรื่องน้ำหนักนะ น้ำหนักแล้วก็เหล็กเลิกอะไรเงี้ยเขาให้งานมาดี แต่ถ้าไปซื้อบังโคลนหน้าที่มันแบบราคาแบบว่า หลักแบบ500 600อะแค่สตาร์ทนะตรงเนี้ยมันกระพือแล้วตึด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 จะกระพือไปเลยฮะ ใช่ก็ไหนๆจัดทรงมาแล้วทำมาแล้วเนาะก็รถเราแล้วเนาะก็ ลงทุนกับของได้ฮะ ถ้าเกิดเราจะลดสเปคให้ของมันราคา drop มากว่านี้ก็จะอยู่ที่10,000 กว่าบาทเลยของทั้งคันแต่จะไม่ได้สเปคนี้แค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวยังไงตามไปดูงานประกอบแล้วก็งานสีรายละเอียดที่เราเพิ่งพ่นเสร็จไปเมื่อวาน
ส่วนสีรองพื้นตัวนี้นะฮะเราใช้ของ Inboxy นะฮะซึ่งเป็นสี กันสนิมเลยมันจะเป็นออกสีโทนประมาณนี้นะฮะ ตัวเนี้ยกันสนิมได้จริงๆไม่ต้องถึงขั้นที่จะเราต้องเอารถไปชุบสีแบบพวก สีแบบพวก EP พวกอะไรเงี้ยก็เป็นการ ประหยัดต้นทุนแต่วิธีการลอกของรถนี่นะฮะต้องลอกให้เหลือแต่เหล็กเลยแล้วก็ห้ามทิ้งไว้แบบตากแดดตากฝนข้ามคืนเด็ดขาดลอกแล้วพ่นทันทีเลย
ก็มาดู รายละเอียดของงานสีแล้วกันนะฮะ ให้ดู detail เนี่ยช่วงนี้เราก็ต้องแบบมีการแบบปะผุจัดทรงแล้วก็วางตำแหน่งแต่เดิมๆก่อน อย่างเช่นคอตัวนี้ฮะเราก็ต้องล้างทำความสะอาดแล้วก็พ่นรองพื้นไว้ด้านในนะฮะก็เพื่อ เนี่ย ให้แบบว่าเวลาประกอบแล้วมันจะได้ง่ายเพจพวกนี้เราก็ต้องเจาะไว้ก่อนเจาะรูไว้ก่อนฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นงานของ FA นะฮะคันนี้เป็น Sprint P ครับ
ดูงานด้านในเนี่ยก็พวกไม้เต็มอะไรเงี้ยฮะต้องอยู่แบบชัดเลย แล้วก็มางานพื้นแต่คันนี้เพิ่งสีเพิ่งเสร็จนะฮะก็ ยังไม่ได้ขัดสีรถเลขเดิมคันนี้ค่อนข้างสวยเลย สวยเลยฮะ จะเป็นบอลแบบ <coughs> บอลแบบฟ้าๆนะฮะ เนี่ยเราก็ต้องเก็บ ช่วงนี้ใหม่หมด แล้วก็ดู ถังน้ำมัน ตัวนี้แล้วก็งานด้านในนะฮะ เราก็จะ <coughs> อัปเดตเป็น power coat นะฮะตัวนี้จะเป็นกันสนิมด้วยแล้วก็กันความร้อนด้วย ก็ค่อนข้างเนียนเลย ดูถังน้ำมัน มีการล้างถังด้านในนะฮะไว้หมดเรียบร้อยแล้ว ดูฝาถัง งานก็จะเป็นบางๆนะคันเส้นเดิมเนี่ยที่เราเน้นไว้ตั้งแต่ EP ที่แล้วเนี่ยช่วงนี้ฮะก็ต้องคมชัดด้วย ช่วงท้าย เดี๋ยวมาดู งานข้างใต้กัน โดยรวมก็คือบางทั้งคันนะ เนี่ยไล่รอยอาร์คเดิมๆฮะ อยู่ครบหมด นะ ตะเข็บเดิมอยู่ครบหมดนะฮะ เนี่ยเป็นรอยอาร์คเดิมๆที่ติดมากับรถนะ แล้วด้านในเนี่ยเราก็ค่อนข้างเคลียร์ละ มาบางทั้งคันนะ หู ตัวล็อกสายอยู่ครบ ตัวล็อกสายตัวนี้สำคัญนะตอนปะผุเนี่ย ยังไงก็ต้องมี แล้วก็มาดู คันนี้ ก็จะเป็น <coughs> หัว ฝากระโปรงนะฮะฝากระโปรงเนี่ยเราก็จะไล่ตำแหน่งพวกสระอีพวกอะไรเงี้ยไว้ก่อน นี่ยังไม่ได้ขัดนะเดี๋ยวถ้าขัดเนี่ยมันก็จะใสแบบปิ้งขึ้นมากว่านี้อีก บังโคลนหน้า เครื่องก็ผ่าใหม่นะแล้วเราก็ ยิงทรายใหม่ทั้งลูกเลย แล้วส่วนใหญ่รายละเอียดเนี่ยผมก็อธิบายไปแล้วว่ามีอะไรบ้างนี่ก็ขึ้นเตรียมจับกำลังจะประกอบนะฮะ ของโดยรวมแล้วก็ ค่อนข้างดีเลยฮะทำกับเดิม เนี่ยอย่างเช่น ตัวเนี้ย <coughs> เราก็นำเข้ามานะเมืองไทยไม่มีขาย มันจะเป็นรายละเอียดแบบเล็กๆน้อยๆช่วยให้เบรกเราเนี่ยมันแบบ เบรกหน้ามันใช้งานได้จริง ส่วนใหญ่เวสป้าเขาจะเบรกหน้าตั้งยานไว้ก่อนอะไรเงี้ย
เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะฮะตัวเนี้ย จะเป็นตัว หมุดที่เรา เอาเข้ามานะฮะก็จะเป็นย้ำ <coughs> กับฝากระโปรงไปเลย พวกนี้ก็จะเป็นรางหมุดรางเดิมอะไรพวกนี้ก็มีทุกคันอยู่แล้วฮะ แล้วก็จะมีพวกเพจตัวนี้นี่ที่เอาเข้ามาเป็นอลูมิเนียมนะฮะ ตัวนี้ตรงตัวฝาถัง แล้วก็ลูกยางแบบ ตัวล็อกสาย เกียร์สายคลัตช์นะฮะคันนี้จะทำไฟ ทองขาวกับเดิม โดยรวมแล้วอะไร เนียนนะฮะใหม่ทั้งคัน บางทั้งคัน
ตัวนี้ก็จะเป็น เครื่องยิงทรายน้ำนะก็ต้องทุ่นแรงเรานิดหนึ่งนะก็ ทำให้งานมันไวขึ้นเวลาเราจะยิงพวกแบบ สิ่งสกปรกหรือว่าสีคราบอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับ
เนี่ยฮะงานก่อนที่เรา จะยิงใช่ไหมฮะก็จะรู้สึกว่าเนี่ย ก่อนที่เราจะไปทำสีอะพื้น สีมันถูกเคลียร์ไปหมดเลยเห็นปะ แต่เนี้ยเวลาเราทำสีอะมันก็จะพ่นบางๆเลย เนี่ยอย่างตัวเนี้ยก็ไม่ต้องทำสีละใช้อย่างนี้ได้เลย ป่ะเป็นตัวกรองเดิม แตกต่างเลยนะฮะ สำหรับถอดล้อหลังนะฮะตัวเนี้ยส่วนใหญ่เราไม่มีเครื่องมือถอดใช่ไหมก็ จะเป็นแบบปากแบนแล้วค้อนตอกแต่ตอนเนี้ยเรามีที่ถอดแล้ว งานก็จะง่ายขึ้นเลยแล้วก็ เนียนเลยช่วงล้อหลังนะฮะ ไม่งั้นเนี่ยต้องซื้อใหม่ทุกคัน นะ ช่วยได้เยอะมากครับ